ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับมื้อนี้บ่าวศรีพาพี่น้องมาชมนะครับสวนอินทผลัมที่แบบว่างดงามนะครับเพิ่นเตรียมดินได้ดีนะครับผลผลิตก็บ่ธรรมดาถือว่าดกที่สุดเลยในอายุแค่สามปีเท่านั้นเพิ่นว่าเนาะครับพี่น้องครับงดงามมีวิธีการดีๆให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องได้เอาไปเฮ็ดแล้วก็ผู้ใดอยากเข้ามาสถานที่นี้อยากเข้ามาถ่ายรูปหรือว่าอยากเข้ามาอุดหนุนผลผลิตอยู่บ่ไกลจากตลาดครับพี่น้องไปง่ายมาง่ายก่อนอื่นเฮามาสวัสดีคุณแม่เจ้าของสวนเพิ่นก่อนครับสวัสดีครับแม่ครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
คือบุญกองเจริญศรีค่ะ
ครับผม
อยู่หมู่หนึ่งบัญชาตำบลไชมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหน่อยแม่ครับ
ศูนย์เก้าสี่แปดสี่สองเก้าแปดสามสามจ้ะ
ครับผมสวนอินทผลัมเฮาอยู่ไกลตลาดพิมูลบ่
ก็ประมาณหกกิโลเนาะแม่นบ่
อืมประมาณหกกิโล
จ้ะ
ก็บ่ไกลนะครับ
จ้ะ
ปลูกได้สามปีดีบ่แม่นี่ครับ
จ้ะ
อ่าผลผลิตคือแน่นอนแต่มีวิธีการจังใดแน่ครับ
ก็เตรียมดินหมักดินไว้ปีหนึ่งจ้ะ
ครับ หมักไว้เป็นปีพุ่นบ่แม่โอ
เตรียม จ้ะจ้ะ
้
เตรียมหมักไว้ปีหนึ่ง
ครับด้วยอีหยังแหน่ครับเฮาใส่อีหยังแหน่ในในดินนะครับ
ก็มีขี้ไก่มีฟางมีเพอร์ไลท์
โอ้
แล้วก็อิหยังล่ะส่วนผสมก็อันนั้นอยู่
ครับ
ก็ได้เขียนไว้อยู่
โอ้เฮาเขียนเฮาบันทึกไว้อยู่สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเยี่ยมชมสวนอาจสิได้เห็นบันทึกที่เด็ดของแม่อีกนะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ซึ่งมันมีหลายอย่างกว่านั้นนะครับในการบำรุงรักษาสร้างดินก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะก็ขุดหลุมไว้เมตรคูณเมตรจ้ะ
อืม ครับ ครับเป็นเมตรคูณเมตรเนาะ
จ้ะ
อ่ะพาชมผลผลิตไปนำเลยครับนี่ก็ข้าวสี
จ้ะนี่นี่
พร้อมเปิดสวนแล้วบ่แม่
จ้ะนี่มันรุ่นรุ่นสองจ้ะนี่
อันนี้รุ่นสอง
จ้ะ
โอ้เป็นสายพันธุ์ใดครับแม่นี่คืองามแท้
สายพันธุ์อ่าบาฮีบาฮีเหลืองจ้ะ
บาฮีเหลือง บาฮีเหลืองเนาะโอ้ยหน่วยครับพี่น้องครับใหญ่กว่าผมมือนะครับพุ่นน่ะบักใหญ่เลยนี่สมบูรณ์แฮงครับขนาดตัวนี้คือไก่ไก่สิได้พ่อเก็บผลผลิตแล้วนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ นี่นี่นี่จะเป็นรุ่นสามนี่จ้ะ
เป็นรุ่นสาม
จ้ะ
ถ้าพ่อค้าแม่ค้าเขามาสวนนะครับก็สิมีราคาพิเศษให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าอยู่
จ้ะจ้ะป่ะมีอยู่
นะครับพี่น้องครับสามารถรับไปขายได้เพราะว่าตรงนี้ผลผลิตนี่เกรด เอ ได้นี่เท่าที่เห็นนี่โอ้เป็นสิบโลหมดแม่
จ้ะอยู่ประมาณหก
โอ้ ประมาณหก
หกเจ็ดโลนี่ล่ะจ้ะนี่
โอ้ยจะเป็นเฮ็ดได้ดกคักอีดีเนาะครับนี่ดินเป็นดินเหนียวได้ครับ
เพราะว่าไอ้เส้นหนึ่งนี่มันจะมีอยู่ประมาณปีละไปสามสิบลูกก็เด็ดเด็ดออกให้มันเหลือแค่นี้จ้ะ
โอ้เฮาแต่งลูกนำบ่ครับนี่
จ้ะจ้ะ
โอ้แต่งลูกให้มันเหลืออยู่ประมาณซ้ำนี่มันจังสิได้ลูกใหญ่ๆงามๆแนวนี้โอ้ต้องแต่งลูกนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาไปวนเบิ่งแม่พาชมเบิ่งโอ้ยนี่เด็ดดีๆครับต้นหนึ่งอายุสามปี
จ้ะ จ้ะ มันมันมันเริ่มเป็นแต่ปีแปดเดือนพุ่น
ห่วยมันเป็นไวปานนี้บ่แม่
จ้ะมันก็อยู่ที่การดูแลรักษานำจ้ะ
โอ้แต่เฮาเตรียมดินตามสูตรคือจังแม่เตรียมดินนี่ต้นมันสิใหญ่ไวบ่ครับบัดนี้
จ้ะ
อ๋อครับพี่น้องครับคุณนะ หมากเป็นพัวเป็นพวง เก็บไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เดือน มิถุนาเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ประมาณปลายปลายเดือนนี่สิพอได้เก็บอยู่บ่ครับหรือว่ามีละ
ได้เก็บจ้ะ
ได้เก็บเนาะ
จ้ะ
โอ้คุณนะครับในต้นนี่ขออนุญาตเบิ่งไกลๆเด้อแม่เด้อคือเป็นหลายโพด โอ้ยผลผลิตครับพี่น้องครับนี่ตรงนี้ได้แล้วบ่แม่ ได้แล้วบ่ครับตัวนี้
ได้เลยจ้ะ
ใส่แม่ลองชิมให้เบิ่งเบิ่งแม่นมันคักอีหลีบ่ได้ยินว่าพันธุ์นี้คักอีหลีเด้ อ่ะทดสอบให้เบิ่งนะครับจักหน่วยเนี่ย นี่เป็นพันธุ์พันธุ์บาฮีบาฮีอู้หน่วยใหญ่ดีแม่
มีพันธุ์บายหีจ้ะ จ้ะ
เบิ่งความฉ่ำเบิ่งครับอันนี้เป็นจังได ลองชิมเบิ่งล่ะแม่ แซ่บบ่ อู้ยเสียงกรอบแม่ อู้
<laughs> ดูจำ
ยหลุดผมผู้อยากกินน้ำหลายคน
<laughs>
<laughs> หลุดเลยนะครับ นี่ก็บ่ใหญ่เนาะแม่เนาะเนื้อหนา
จ้ะ
สำหรับพันธุ์บาฮีนี่ยอดนิยมได้ได้นี่
จ้ะ
โอ้ตอนนี้เปิดแล้วคือจังจังซี่นี่พี่น้องเฮาสามารถเข้ามาได้แล้ว
จ้ะ
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งติล่ะ ถ้าว่าที่เด็ดนี่เป็นจังไดเพราะว่าของเพิ่นเฮ็ดได้ เป็นสิบทลายอยู่บ่แม่ต้นหนึ่งได้บ่
ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็มี
โอ้โห โคตรดีๆพูนทั้งพอนางอยู่พุ่นนะครับเนาะ โอ้ต้นนั้นก็สุกแล้วคือกัน
จ้ะ
โอ้ครับ ปาด โคตรดีๆเนาะครับเนาะ ตัวนี้นั่นพ่อเอาออกแล้วพ่อออกสู่ท้องตลาดได้แล้วเนาะครับตัวนี้เนาะ
จ้ะ
นี่ครับพี่น้องครับ อืมผู้ใดสิเข้ามานะครับ ถ้าเขามา สามารถมาซื้อได้อยู่ที่สวนนำ สามารถมาถ่ายเป็นของทงของเทนได้ได้นี่
จ้ะ
ผู้ใดสิลงคลิปเลี้ยวแม่อนุญาตอยู่เนาะ
จ้ะจ้ะ
ผู้ใดอยากได้คอนเทนต์นะครับก็สามารถเข้ามาชมสวนได้นะครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นก็สิเปิดแล้วก็อุดหนุนอุดหนุนนำนะครับสามารถเลือกได้ผู้ใดบ่มักหวานแห้งถ้ามักหวานฉ่ำก็รุ่นนี้ครับพี่น้องครับสุกพวมพอดีเลย
จ้ะก็มาสวนสวนจิราพรอุบล
ครับ สวนจิราพร
ค่ะสวนจิราพรอุบลจ้ะ
ครับผมโอ้ชื่อสวนว่าสวนจิราพร มีได้ปักหมุดไว้หรอบ่แม่ บ่ทันได้ปักเนาะ
ยังจ้ะ <laughs>
แต่ว่าก็สามารถโทรเข้ามาถามได้เพราะว่าเขามานี่มันบ่ไกลทางกะยางแม่ครับพี่น้องครับ อยู่ใกล้ๆเองเด้นี่สวนของแม่นี่เบิ่งติล่ะพุ่นน่ะผลผลิต โอ้ยบ่แม่นของอันนี้นะครับแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดค่อนข้างจะปลอดภัยกับคนกินได้นี่ พอมีเพลี้ยมีหยังเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับเนาะ
มีมีอยู่เพราะว่าบ่ได้ค่อยได้ฉีดสารเคมีหยังสอบแต่
อืม
หมักอันพวกอันอิหยังล่ะหมักคูนกับน้ำส้มสายชูกับอันนั้นนะพวกอันเพิ่นหมักหมักแล้วมาฉีดจั่งว่ามันก็เลยยังมีเพลี้ยอยู่
โอ้ พี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ กับหมากคงหมากคูนนะครับเป็นน้ำหมักตามสูตรของเพิ่น แต่บางทีได้ซิมแล้วเด็ดดีๆครับซิมสองหน่วยบางหันนี่โอ้ยคักแฮงอีหลีนะครับไปพาย่างไปชมเมืองเทิงแหน่รวมทั้งระบบจัดการเป็นหยังต้องเห็นเป็นโพนแม่
ไอ้
เห็นมันเป็นโพนเป็นโพนนะ
เพื่อว่าบ่อัน เขามักแบบนี้
เขาโอ
แล้วก็เฮ็ดเป็นแอ่งน้ำไว้ให้ตอนช่วงยามแล้งเปิดน้ำใส่มันก็จะเต็มนำร่องมัน
้ พอเป็นโพนลงมาปุ๊บก็มีนี่เป็นแอ่งน้ำไว้ให้เพิ่น
จ้ะ
ยามแล้งนี่ก็เอาเอาน้ำมาหดแล้วก็เป่งใส่ในหันเลย
มัน มันจะมีสายน้ำมาก็เห็นบ่มี
ครับ
<coughs> นั่นนั่น
อุ้ยดูแลได้ดีคักแท้เนาะแปลนเอิดเติดครับพี่น้องครับโอ้นี่
นี่จ้ะ นี่มันจะเป็นสายมาตั้งแต่พู้นเลย
เอ้าแม่ใส่บ่ได้ใส่สปริงเกอร์บ่ครับ
บ่จ้ะ เวลาเวลาเวลาเปิดมันก็จะไหลเต็ม
ว้ายคือดีแท้
เต็มร่องน้ำนี่เลยนี่สาย้น้ำจะสุดเลย
โอ สายน้ำสุดเลยนี่นี่ครับพี่น้องครับบ่ได้เป็นสปริงเกอร์เด้โอ้เปิดแนวนี้เลย
จ้ะ จ้ะ เปิดมันก็จะเต็มร่องนี่เลย
โอ้ใส่วิธีการแนวนี้ครับพี่น้องครับ
จ้ะ เพราะว่ามี มีน้ำแท็งก์น้ำไว้ข้างบนจ้ะ
ครับ
นี่สายน้ำนี่
แล้ว นี่บ่สายน้ำมานี่
จ้ะ สุดเลย
โอ
แล้วก็แล่นตาม
้แล้วก็เล่น
แล่นเป็นสามเส้นเลยตามสายต้น ต้นสามแถวก็แล่นสามแถว
ครับ โอ
มัน้จะเป็นจั่งซี้
ถ้ามีสามแถวกับว่าละว่างละไอ้ระบบน้ำสาม
แต่เวลาเปิดก็จะไหลเข้าต้นไผต้นมัน
อืมโอ้นี่แม่นับเบิ่งก่อนดูมันหลายปานใด <laughs> มาเฮ็ดได้ดกได้หยังคักโพดแท้
มานับนี่ <chuckles>
มันนับไปแน่เด้อครับนี่โอ้ยติดเบิดมีแต่แต่ห่อไว้นี่คือมีหมากเบิดเลยบ่แม่
จ้ะ มีจ้ะ โอ้
ว้ายคือตาสะออนแท้เนาะบัดนี้เนาะโอ้บ่เป็นหยังครับผม
คันบ่มี เบิ่งบ่จ้ะ เปิดบ่
บ่เปิดก็ได้แม่นับเบิ่งให้เบิ่งแหน่ให้ท่านผู้ชมเฮาเบิ่งแหน่
จ้ะ หนึ่ง สอง
ครับ
นับ
โอ้ต้องนับถึงสองคนหมดเลยครับพี่น้องเพราะว่าหลายแฮงอีหลี
สี่ห้าหก นับเบิ่งล่ะ
<laughs> นับไปนับมาเดี๋ยวสิหลงนะครับป๊าดสิบเก้า
แต่ว่าต้น ต้นข้าง ข้างล่างมันมียี่สิบสองอยู่
ยี่สิบสอง
จ้ะ
โอ้ยถ้าต้นละหกกิโลครับพี่น้องครับหกสองสิบสองร้อยยี่สิบกิโลป๊าดติโถแม่เอ้ยโอ้ยทั้งเบิดในสวนนี่มีจักต้นครับผมหลายบ่
มีทั้ง ทั้งตัวผู้ก็ประมาณห้าสิบสี่ต้น มีตัวผู้อยู่สามต้น
เอาต้องปลูกตัวผู้นำบ่แม่
จ้ะ ต้องปลูกตัวผู้นำเพื่อว่าจะได้เอาเกสรตัวผู้มาผสม
อู้อยู่ในสวนเฮานี่มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
จ้ะ
บ่ต้องไปซื้อตัวผู้เพิ่น
แต่ว่าก็ได้ซื้ออยู่เพราะว่ามัน มันบ่เพียงพอ เพราะว่าตัวเมียมันหลาย
โอ
มัน มันเกสรมั้นออกหลายโพด
อู้หลายดีแม่
ก็มันบ่พอเจ้าของ เจ้าของบ่พอก็ต้องได้ไปซื้อ
ครับ โอ้ก็ต้องซื้อ
เขา ขีดละสองพันห้า
ขีดหนึ่งแม่นบ่แม่
จ้ะ
ใส่จักขีดบัดนี้ในสวนของแม่ที่ซื้อเขาแต่ละปีหลายบ่
ก็ประมาณสามสี่ขีดอยู่
เป็น โอ้ก็บ่บ่บ่ถึงโลเนาะ สามสี่ ขีด
จ้ะ ก็จะไม่เงินเป็นหมื่นแล้ว สามสี่ขีด
โอ้ แต่ว่าเบิ่งจากผลผลิตนี่นะครับต้นหนึ่งก็ได้หลายกว่านั้นนะเนาะครับเนาะ
<chuckles> จ้ะ
ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดกแฮงแล้วช่วงนี้บำรุงจั่งใดอยู่บ่แม่ได้ ได้มาใส่ใจเพิ่นบ่หรือว่าปล่อยแล้วใส่ปุ๋ย
ก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอยู่ก็ประเดือนละเทื่อสองเทื่อ
เดือนละเทื่อถึงสองเทื่อ
จ้ะ
ครับ
ใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้านี่ล่ะเสมอ
บ่ต้องไปคิดยากสิบห้าสิบห้า
จ้ะ
อัดใส่เลยใส่หลายอยู่บ่บัดนี้ครับทั่วๆไปหว่านปกตินี่บ่
ต้นละสองโลนี่ล่ะจ้ะ
อู้ต้นละสองโลครับแลกกับผลผลิตร้อยกว่าโลนะครับ
จ้ะ
โอ้ยครับพี่น้องมันบ่แม่นมีต้นเดียวเด้ของแม่ทุกต้นบ่แม่นมาตรฐานเดียวกันครับเท่าที่เราเห็นหน่วยก็หน่วยใหญ่แล้วทลายนี่หลายหลายเป็นเบิดซุต้นต้นน้อยๆนี่ก็จนจูดินเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอ้ยอายุส่ำกันบ่ครับผม
จ้ะ ก็ปลูกมื้อเดียวกัน
อืมปลูกมื้อเดียวกัน
แต่ เพิ่นเป็นหยังบุเพิ่นจั่ง เพิ่น
เพิ่นน้อยกว่าหมู่เนาะ
จั่งจั่ง จั่งมาต้นน้อย
ครับแต่ว่าผลผลิตเพิ่นนี่ก็บ่ได้แตกต่างจากหมู่คือเต็มข้อเลยครับอุ้ยดูแลสามปีโดยการเตรียมดิน
บางอันก็
ครับ
บางอันก็ตัดถิ้มได้ มัน มัน มันบ่ค่อยสมบูรณ์ก็ตัดถิ้มบ่เอา
โอ้ตัวใดที่มันบ่งามบ่หยังเราก็ตัดถิ้มไปเลย
จ้ะ
ครับจั่งซี้ล่ะเลือกได้นะครับพี่น้องครับนี่ตรงสวนนี่งดงามแรงอีหลีจักหน่อยผลผลิตที่ใกล้สิสุกเต็มที่เบิดเดี๋ยวสิเข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มเปิดสวนได้แล้วมีโตสุกโตหยังแล้วนะครับสามารถเข้ามาได้เอาแม่ครับถ้าผู้ใดสิเข้ามาชมสวนของแม่หรือว่าสิเข้ามาอุดหนุนผลผลิตอยากเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่บ้านใดก็บอกพิกัดให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ
อ๋อ บ้านชาด หมู่หนึ่ง ตำบลทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหาร
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
หรือโทรติดต่อแม่ที่ได้ที่เบอร์
อ่า ศูนย์เก้าสี่ แปดสี่สอง เก้าแปดสามสามจ้ะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวจังใด
จ้ะ
มาอุดหนุนแล้วก็โทรเบอร์แม่บ่ผิดหวังแน่นอนครับเป็นสวนอินทผลัมที่ดกแห้งๆแล้วก็ถ่ายรูปออกมานี่งดงามซื้อกิโลนึงได้รูปไปบักหลายครับพี่น้องครับถือว่าคุ้มค่ากับการเข้ามาสวนนี่เนาะ
จ้ะ จ้ะสวน
อ่ะ
สวนจิราภรณ์อุบลจ้ะ
สวน ครับผม อุบลเนาะ
จ้ะ
สามารถเข้ามาอุดหนุนแม่ได้เนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สมมาพาควรแก่เวลาขอบพระคุณแม่ได้หลายเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่ครับแม่ครับครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ